เรื่องเกี่ยวกับการ จัด วางเต็นท์ ตามพักแรมตามรีสอร์ทต่างๆนะครับก็ผมอยากจะเสนอ ในเรื่องของ ให้ ผู้ที่จะ ทำเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเกี่ยวกับทำลานเต็นท์ต่างๆก็ช่วยให้ดูพื้นที่นะฮะเช่น เป็นดิน ก็พยายามถมให้มันเรียบร้อยนะฮะเพราะว่าเต็นท์ของเราเนี่ยเต็นท์รีสอร์ทเรามาเนี่ยเราทำเป็นลักษณะ pattern จะพื้น นี่เราก็จะมีลักษณะเป็นเขาเรียกพื้นผ้ากระสอบเป็นพื้นอย่างนี้เต็นท์ในรูปแบบต่างๆที่อย่างที่พวกที่เราเคยเห็นกันอยู่ทั่วๆไป นะฮะก็จะเป็นรูปลักษณะโครงสร้างเต็นท์ต่างๆใช่ไหม ก็เลยว่า ก็อย่างที่เป็นดินก็ควรจะปรับหน้าดินให้เรียบร้อย นะฮะปรับหน้าดินให้เรียบร้อย นะฮะถ้าต้องการเป็นดินก็ปรับหน้าดินให้มันเสมอ นะฮะแล้วก็ส่วนเรื่องของ ฝนตก นะฮะ น้ำมันจะไหลเข้าไปในใต้เต็นท์น้ำจะไหลเข้าไปใต้เต็นท์ก็ให้ระมัดระวัง ตรงนี้นะฮะ เพราะว่ามันจะเข้าไปซึมเข้าไป นะ ก็อยากจะแนะนำว่า ควรจะต้องมีโครงสร้างเรื่องเกี่ยวกับพื้น ให้ดี นะส่วนการที่จะเป็นพื้นถ้าคุณเรียบให้ดีเนี่ยผมก็จะแนะนำว่าให้มี slope นิดนึง นะ slope นิดนึงให้น้ำมันไหล คือฝนมันตกน้ำมันเข้ามามันจะไหล ให้มันไหลผ่านไปไม่งั้นมันจะไปขังอยู่ข้างในนะถ้ามันแอ่งน้ำขึ้นมาปัญหามันก็จะเกิดตรงนี้ว่า ทำไมมันน้ำมันรั่ว นะ ส่วนบางที่ลูกค้าบอกว่าพื้นไม่ใช้ก็จะไปใส่ปาเก้หรือใส่พื้นยางต่างๆก็เป็นเรื่องของความต้องการของลูกค้า นะฮะส่วนเรื่องของโครงสร้าง เราก็จะดูว่าถ้าโครงสร้างใหญ่เราก็จะปรับขนาดของเหล็กใหญ่โครงสร้างเล็กโครงสร้างเล็กเราก็จะปรับขนาดตามรูปแบบนะฮะให้มันสมดุลนะครับ ก็ไปดูใน Facebook ของผม thaithamdee.com นะหรือว่าเรามาทักไลน์กัน thaithamdee2008 จำกัดสอบถามได้นะฮะ แล้วก็ส่วนเกี่ยวกับแอเรียรอบบริเวณ ก็อยากให้แนะนำเรื่องของการ ห้องน้ำ ตรงนี้สำคัญที่สุด ใช่ไหมการขับถ่ายมันต้องเป็นของธรรมชาติอยู่แล้วใช่ไหม สถานที่ขับถ่ายลำบากไม่มีใครมาหาหรอกใช่ไหม คือตรงนี้คือส่วนสำคัญที่สุด อันดับรองก็เรื่องของน้ำกับไฟ นะฮะก็พยายาม ก็ฝากเรื่องของคนที่อยากมี ทำเรื่องเกี่ยวกับท่องเที่ยว ปีนี้ผม ประกัน 100% ได้แล้วว่าบูมแน่นอนเกี่ยวกับการท่องเที่ยวครับขอบคุณมาก สวัสดีครับ